เฮ้ย เฮ้ย เอา เออ มาแล้ว น่าจะมองพี่เอ็มหน่อยนะ
โอ้ยพี่มันวิ่งไม่หมดเลยอ่ะ
อยู่คนเดียวรอจนคนมา
น่าจะให้เอ็มเนาะ น่าจะให้เอ็มอะ
รอจนคนมาเต็มเลย มันดีว่ะ
ต้องอย่างนี้แหละ
อุ้ยสองคนอุ้ย เปลี่ยนใครอ๋อแป๊ะลง แป๊ะลงแล้วถูกสองเมตร
เออดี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 
อ๋อเขาเปลี่ยนกันเล่นนั่นแหละ ให้เล่นได้หมดไงเออ ออกแล้ว ออกหาเลยล่ะ คิดเข้าไปเขาจะได้ตื่นเต้นเออ
เออ
มีแรงก่อน อย่าแล้วอย่าแล้วเออ
เออ จะกรี๊ดจนมันต้องร้องขอชีวิต
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาคิดพวกนี้มันยังไม่หมดแรงเหรอ
กูไม่หมด
เดี๋ยวนะเร็วๆอ่ะ
เดี๋ยวก็ตามไปตอนเย็น
โอ้ยเจ็บคอกว่าจะถึงกี่ทุ่มเธอต้องไปรับพ่ออีก
พออยู่แม่พออยู่ได้
ต้องไปบ้านนู้นอีกไปเบ็ด เขาไม่เป่าให้แล้วเขาไม่เป่าเนี่ยถ้าแพ้ก็คิดว่ากรรมการของเรา
ทั้งที่เขาไม่ได้เป่าเลย
ไม่เคยคิดเลยว่ากรรมการเป็นของเรา แม่ของเราไม่ไม่เป่าให้เลย ไปวิ่งดิบอลวิ่งดิ โดนมาแปดคืนสามเหลืออีกห้า
สามคูณหนึ่ง เท่ากับสี่
แม่งใจโคตร
เตือนไอ้ตูมไง
เตือนไอ้ตูมเตือนไอ้ตูมว่าต้อง save โก
พี่ตุ๊กใจใจแบบ
มันเอาแขนเท้าอยู่ได้
อันนี้มากเลยอ่ะ
แม่เอาแมนกลับแล้วเหรอ
ใจแบบเชือดใจเย็นแบบเชือดอัน
ไม่เข้ากับแฮนด์ข้างมาแล้วนะเมื่อกี้
ใช่ใช่
นี้เลยอ่ะ
ลุกขึ้นมองเว้ยลุกขึ้นมองไอ้เสื้อฟ้าเลยนะ